เอ้ยโปรมาอีกแล้วไอ้
มาดูด้านโพสต์ด้วย เพื่อนตายเหรอเฮ้ยโป๊
เฮ้ยจุด เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้โหไอ้ที่นี่ก็น่าจะโปรไปเนี่ยยิงโคตรไกลเลย
ตายยังตายกันหมดยัง
ยัง
โอ้แม่ง
เอ้ยโปรมาอีกแล้วไอ้เหี้ยวาร์ปโอ้โหโอ้ เอ้ยโปรมาอีกแล้วไอ้ เหี้ยวาร์ปได้ด้วยไอ้เหี้ย โปรมาอีกแล้ว อุ้ยเออ มันอยู่ในตึกโปรอยู่ในตึก โอ้โหชีวิต <laughs> โอ้อยู่ในตึก โอ้โห anti-hack ยังไม่มีเลยแบบวาร์ปปุ๊บโดนแบนปั๊บ อันนี้วาร์ปแม่งไม่โดนเลยเลย
โอ้โห วาร์ป
โอ้โหไอ้เหี้ยโปรยิงแล้วเลือดไหลด้วย
เลยอ่ะสองสามตัว
<laughs>
เข้ามาตรงไหนบอกกูบ้างดิ
โอ้โห